ใช่คุณแม่คุณแม่จะเล่าให้ฟัง
อ่า อ่ะผมผมขออนุญาตผมขออนุญาตเปิดภาพคุณปอหน่อยในวันที่วันไหว้ขอเสียงด้วยอ่ะ
อ่าอ่าวันว่า อืม
ปอกับโรเบิร์ตนะอ่ะ ผมขอโทษครับแม่ ผมไม่อยากให้แม่จากไปแบบนี้แม่
ผมขอเป็นลูกคุณแม่นะผมขอเป็นลูกคุณแม่คนหนึ่งนะครับ คุณแม่ผมจะดูแลคุณแม่ ผมจะดูแลคุณแม่ผมสัญญา
อืมอันนี้คือโรเบิร์ตนะฮะ แล้วก็มิกกี้ปอแม่มีปอนะ
ค่ะ
อ่า ตกลงคือวันนั้นแม่ให้อภัยแล้ว
เดี๋ยวคุณแม่ขอเล่านิดหนึ่ง
อ่ะเชิญเชิญเชิญแม่อ่ะเชิญ
ก่อนที่จะมีการให้อภัยเนี่ย น้องเนี่ยลงน้ำไปหนึ่งวันละหนึ่งวันหนึ่งคืนรุ่งขึ้น ปอโทรศัพท์หาคุณแม่ทันที
อืม
ขอโทษทางโทรศัพท์ คุณแม่กลับจากโรงพัก
ฮะ
สายนี้ไม่คุ้นคุณแม่ก็รับ คุณแม่ครับผมปอนะครับผมอยากจะเจอคุณแม่ได้ที่ไหนผมอยากจะขอโทษคุณแม่ที่ทำให้น้องเสียชีวิต นี่คือปอคุณแม่คุณแม่ก็บอกเออเดี๋ยวคุณแม่ว่างแล้วคุณแม่โทรกลับละกันคือยังโกรธอยู่
อืม ครับ ครับ
แต่ละที่นี้โทรทุกวัน แบบนี้ทุกวัน
อืม
จนถึงเดี๋ยวนี้
ก็ยังโทรอยู่
ก็ยังบอกว่าขอโทษจะดูแลคุณแม่ จะอะไรคุณแม่ทุกๆอย่าง ในสิ่งที่ทำให้เหมือนที่น้องโมดูแลคุณแม่ คือเขามีความที่คุณแม่ยอมยกโทษให้คือเขามีความสม่ำเสมอในการติดต่อคุณแม่
อืม อืม
เพราะเขารู้ว่าคุณแม่เสียใจคุณแม่เขาโทรมาคุณแม่ร้องไห้ทุกวัน
ครับ
ร้องไห้กับเขานั่นแหละ เขาก็ร้องไห้กับคุณแม่วันวันที่ขอโทษก็ร้องไห้ด้วยกัน
อืม คือณวันนี้แม่ให้แม่ให้อภัยเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะคือคือร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กราบอย่างนั้นน่ะแล้วโทรหาคุณแม่ก่อนหน้านี้แล้วทุกวัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเบิร์ดนะฮะ ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
เบิร์ด เบิร์ดเช่นกันเพราะเขาเป็นเพื่อนกันค่ะเขามาด้วยกันแต่เบิร์ด
แล้วแซนกับแซนกับจ๊อบ
ไม่รู้จัก
เขายังไม่ได้มาขอโทษ
ยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ
แต่ว่ากติกนี่ไม่เลย
ไม่เลยค่ะไม่เลยกติกอย่างนี้ใช้ไม่ได้เลยไม่ไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้จัดการ
ฮิปโปให้อภัยห้าสิบ
ห้าสิบ
แอนนา แอนนา
แอนนาเหรอคะ แอนนาขอให้นิ่งๆถ้าแอนนาจะ ไม่อยากมีปัญหาคุณแม่จะให้สัมภาษณ์ต้องผ่านคุณแม่ก่อน
ครับ
ต่อไปนี้
แม่ครับผมผมผมขออนุญาตถามแม่แบบนี้การที่แม่ให้อภัยปอแม่กลัวมีผลกับทางคดีไหม
เอ่อนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
อืม
คดีก็คดีเราคุยกันแล้วว่า เรื่องคดีเนี่ยเป็นเรื่องของคดีนะคุณปอส่วนเรื่องที่คุณจะช่วยเหลือคุณแม่เนี่ยเพราะว่าคุณแม่จะได้เงินปลงศพ จากปอด้วย
คือหมายความเงินปลงศพหมายถึงอะไรเป็นค่าเยียวยา
ใช่
เป็นค่าเยียวยาจากปอที่เขาต้องให้แม่
ใช่ใช่ ใช่อันนี้ก็คุยกันแล้วเขาก็ยินดี
อ่า ครับ
ฮะเป็นเงินเท่าไหร่คุณแม่ไปคูณมา แล้วผมยินดีให้
คูณยังไงแม่จะแล้วแม่จะคูณยังไงจ๊ะ
คูณหมายความว่าสมมุติน้องโมเล่นละครเรื่องละหนึ่งแปดแสนถึงหนึ่งล้าน
แปดแสนถึงหนึ่งล้าน
ฮะ คุณแม่ก็คิดไปสิว่าน้องโมจะมีชีวิตอยู่อีกสมมติสามสิบปี
อ่าสามสิบปี
คูณไปด้วยสามสิบเลย
เดี๋ยวนะเรื่องละล้านคูณสามสิบล้าน
อ่ะ คูณคูณสามสิบชีวิตเขาสามสิบปีสิ
คูณ คูณสามสิบปี
อืม
ก็สามสิบล้าน
อ่า
อ่ะฮะอันนี้สามสิบล้านคือคือที่
ใช่ใช่ใช่
ที่แม่จะเรียกถูกไหม
ใช่
โอเค
เพราะว่าถ้าน้องโมอยู่น้องโมมีรายได้มากกว่านี้อยู่แล้วนี่ยังไม่ได้คิดรายละเอียดเรื่องถ่ายแบบถ่ายรูปนะคะ นี่เฉพาะละครนะ
อืม
น้องโมน้องโมมีละครปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองเรื่อง
อืม ก็คือเอาเป็นว่าประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนะแม่คือวันนี้ แม่กลัวไหมในสิ่งที่แม่กำลังพูดมาตรงนี้ผมขออภัยแม่จริงผมกราบขออภัยนะแม่อย่าโกรธอย่าว่าผมขออภัยคุณผู้ชมนะมันเป็นสิ่งที่ผมต้องถามแม่จริง
ค่ะค่ะค่ะ กลัวอะไร
แม่กลัวไหมว่าสังคมกำลังจะมองว่าที่แม่ให้อภัยคุณปอเนี่ยเป็นเพราะว่ามีการตกลงเรื่องของการเยียวยาผมขออภัยนะ
อ๋ออ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ คุณปอเนี่ยเขามีเจตนาในการให้อภัยตั้งแต่วันตั้งแต่รุ่งขึ้น ของน้องเสีย เขามีเจตนา เรามองที่เจตนาคน
อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
แล้วเขาก็สม่ำเสมอ เขาสุภาพ คือจะคุณจะเป็นคนไม่สุภาพหรือคุณเลวคนเลวอะไรแต่คุณปอเนี่ยสุภาพที่สุดละเท่าที่คุณแม่เจอผู้ชายมา